นะครับวันนี้ คืนฝนตกเราก็เลยจะหาปลาลูกขอกันนะครับปัจจุบัน นะครับใครจะเอาแยงกันไว้ก่อนนะครับ สั่นปลาไปเบิดแท้ๆมื้อนี้ เมื่อในเฮาเฮาก็ได้ปลาลูกข้อนะครับ ใบไว้เลี้ยงแล้วนะครับ นะครับ มาจากหม้องนี้ทั้งหมดเลย ปลาลูกคอนี่น่าจะออกมา มาจากสระใหญ่นะครับ แล้วก็ลงคันนาแล้วก็ ลงตามคลองนะครับแล้วก็ไหลลงมาเลย พระเมื่อวานนะครับวันนี้ทำบุญปล่อยปลานะครับวันเข้าพรรษา นะครับ อนุโมทนาบุญนำกันเด้อครับเด้อ